น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยทันใจอร่อยจริง Isuzu D-Max Gold Series ใหม่สำหรับชีวิตทุกดีไซน์ ดู Max ดูโกร ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้
สองหนึ่งศูนย์หมดเวลา
หมดเวลาครับ พี่ยิ่งยงต้องตอบแล้วครับ
พี่พี่ไม่ต้องพยายามแล้วล่ะครับ
มันคืออะไรครับ
ผมว่ามันเป็นเก้าอี้ครับ
เป็นเก้าอี้
ครับ
เก้าอี้นะครับ
ตอบมาแล้วนะครับตอบว่าเป็นเก้าอี้นะครับ
เก้าอี้
คำตอบของเราคือ
ไมโครเวฟครับ
กุ๊กกุ๊กนี่ไงไม่รู้มัน
เมื่อกี้ให้กี่กุ๊กแล้วบอกว่าเขาเขาบอกว่าฟังภาษาคนเป็นไหมเขาบอกว่าตบอย่างนี้แปลว่าล้างกระดานใช่ไหม
ผิดไปแล้วนะครับ
ผิดและต้องถูกลงโทษครับ
บทลงโทษคู่หูที่ตอบผิดต้องส่งตัวแทนมากินซูชิหน้าวาซาบิสุดโหดโดยให้คู่หูอีกสองคู่เป็นคนใส่วาซาบิให้ใครจะเป็นผู้เสียสละ
ฝ่ายน้องๆ เอ เอฟ ท่านใดก็ได้หนึ่งท่านส่งตัวแทนลงมานะครับลงมาบีบวาซาบิให้หน่อยครับ
ไหม
เอามาแพงก็ได้ครับเชิญครับ
แล้วแต่แพงเลยนะจ๊ะแพงอยากจะบีบเท่าไหร่
แพงบีบเยอะๆเลยลูก
แพงเต็มที่
แล้วถ้าเกิดแพงโดนแล้วพี่จะบีบเยอะๆเหมือนกัน
แพงเต็มที่เลยจ้า
ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้
แหมใจเย็น
พี่ครับอ่ะอ่ะ
ป้อนด้วยไหมป้อนด้วยน้อง
ป้อนด้วยป้อนด้วย
ป้อน
ไหนไหนมาแล้วไหนไหนแล้ว where where is where where
หนึ่งสองสาม
อ้าว
โอ้ยสงสาร
เฮ้ยครับ
เก่งมาก เก่งมากเลย
น้ำตาน้ำตาเริ่มมาแล้วนะครับน้ำตาน้ำตาเริ่มออกมาแล้วนะครับ
เฮ้ย เขาถามเป็นอะไร
เออ
เขาถามเป็นอะไรบอกคิดถึงแม่
เก่งมากเลยอ่ะ
นิ่งนิ่งครับนิ่ง ไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอครับพูดอะไรสักนิดสิครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อันนี้โอ้โหเราซื้อสั่งตรงมาจากโตเกียวเลยนะครับ
อ้าวตบมือให้คุณยิ่งยงด้วยนะครับกับลิซ่าครับ
อย่าเอาคืนนะ
คู่ต่อไปตี๋กับพะแพง
อืม
อืมใช่ไหม
พร้อมแล้วนะครับระวัง เริ่มครับ บอกใบ้ให้ก็ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
สวยครับสวยครับ นานผมช่วยใบ้เออใกล้แล้วครับใกล้แล้วไม่ใช่เหรอ
คู่นี้ทั้งตี๋และพะแพงไม่รีบร้อนค่อยๆเขียนเน้นที่รายละเอียดและสามารถสื่อสารกันได้เป็นอย่างดีแน่นี่ละนะคนรู้ใจกันทำอะไรก็ดีไปหมดจนน่าอิจฉา
สามสองหนึ่งหมดเวลา
ครับผม
เอาละ
โอ้โห วาดได้สวยนะครับ
ฝีมือครับฝีมือจริงๆ
วาดได้สวยมากแต่ต้องตอบครับ
เมื่อกี้ทำไมมันมีถ้าสี่เส้นมัน ไม่ใช่กีตาร์นะ
นี่
ไม่รู้หรือ
ตอบว่า
ตอบว่า
ต้องตอบครับ
เออ
นี่ตอบเลย
เอาไปหลบเอาไปหลบก่อนเลยมาหลบตรงนี้เลย
ตอบเลย
เอ่อไวไวลินไวลินดีกว่า
ตอบว่า ตอบว่า
ไวโอลินครับไวโอลิน
ไวโอลินตอบไปแล้วครับตอบไวโอลินไปแล้วครับเฉลยครับ ไวโอลิน
คู่สุดท้ายนัดกับปุยฝ้าย
พร้อมครับ
โอ้โห
ครับผม มีเสียงโอ้โหมาพร้อมแล้วเริ่มครับ ลบครับ
แหมตอนเห็นรูปก็ร้องซะเสียงดังแต่ตอนเขียนปุยฝ้ายกลับทำได้ดีเกินคาดนัดก็ใช้ความใจเย็นเขียนไปคิดไป
นักกินวาซาบิ
ห้าสิบวินาที สี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลา
พี่มันยากอ่ะ
มาแอบมาแอบตรงนี้เลย
ตายแน่
แอบไว้เลย
ครับ
แอบไว้เลยแอบไว้เลย
ตอนนี้คุณนัทจะต้องตอบแล้วครับว่ามันคืออะไรตอบว่า
มันยาก
เดี๋ยวก่อน เออ
ตอบว่า
ซื้อกาแฟก็ได้ครับ
ตอบว่าแล้วนะชัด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 ๆตอบชัดชัดๆตอบว่า
ถ้วยกาแฟ
ถ้วยกาแฟนะครับถ้วยกาแฟ
จริงเหรอ
อ้าวมาดูเฉลยกันนะครับเฉลยของเราคือ
แปะกล้วยครับ
กาแฟ
อ๋อเอาอย่างนี้ได้หรือเปล่าครับเนี่ย
คือไม่ได้ครับเพราะเราจะเอากาแฟไม่เอาถ้วยครับ
อ้าว จะให้วาดยังไง
อ้าวให้นะครับเรียบร้อยแล้วครับ
นี่แค่เกมแรกต่างก็ไม่มีใครยอมใคร สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อว่าคู่ไหนจะคว้าชัยในโอโน่โชว์